ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ใช่เบอร์ คุณหนูนีไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ ผมคิดว่าเบอร์หนูนีครับผม
ค่ะไม่ใช่หนูนีค่ะ
พี่มี ที่รู้จักคนชื่อหนูนีไหมครับ
ไม่นะคะหนูนีอะไรอะคะ ติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
อันนี้พอดีจะติดตามหา หาแม่อะพี่ แม่ชื่อหนูนี พี่พอจะรู้จักไหมครับ
ไม่นะคะ
อ๋อ โอเคครับพี่ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ ไม่ใช่พี่หรือผมกดผิดหรือเปล่า
สายแรกโดนปฏิเสธไม่รู้จักหนูนีคนที่เราตามหา และสายต่อไปคือความหวังสุดท้ายแล้วล่ะครับ
มีคนโทรมาจากรายการอีหนุ่ยจัน ตามหาลูก เขาให้มาตามหาแม่บอกชื่อแม่ด้วย พานุพงษ์ทองไกลไหมพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อแม่บอกไม่รู้จักอะพี่
อืม ไม่รู้จักเลยเหรอพี่
ไม่รู้จักคือใคร
อ๋อเพราะก็มันมันเป็นชื่ออยู่ในใบเกิดผมไหมพี่
ชื่ออยู่ในใบเกิดพี่ด้วย
ครับผมมันเป็นชื่ออยู่ในใบเกิดผมผมก็เลยลองตามหาดูครับ
อ๋อ
ครับ
ชื่อซ้ำหรือเปล่า
นางหนูนีบอกไม่ใช่ใช่ไหมพี่ไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ไม่รู้จัก
อืม เป็นพี่น้องกับกัลยาพี่แม่เอนางหนูนีรู้จักกัลยาไหมครับกัลยาทองไกรอะพี่
หนักเลยกัลยาทองไกลไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
นี่เข้ากีบเมฆเลยคนละคนเลย
กัลยาทองไกรนี่ก็คือน้องน้องของผมนี่แหละครับตามหาแม่เหมือนกันพี่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อืม ขอโทษด้วยครับพี่
ครับครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่คือคำตอบเลยพี่ ใช่ไหม
คำตอบเท่าที่เราจะตามหาได้ในวันนี้
อืม มันมันมีสิทธิ์ซ้ำเลยเหรอพี่
มี
อืม
มีสิทธิ์ซ้ำ สมมุติ ในระบบสมัยแต่ก่อนนะเนาะ ก็ไม่มีอะไรแน่นอน
แต่นี่มันก็ข้อมูลในใบเกิดผมนี่
ก็หนึ่งอาจจะซ้ำสองอาจจะปฏิเสธ
อืมอืม
สองอาจสามอาจจะไม่รู้หลายเป็นเป็นไปได้หลายเหตุผลมากๆ
ตอบไปว่าไม่รู้เพราะเขาก็ไม่ได้มาคุยกับเราเลย
อืม
ถ้าเขามาคุยกับเราหน่อยเอองั้นมันก็ ผมว่าใช่เหรอพี่ผมว่าใช่นะแต่เขาแต่เขาไม่ไม่รับแค่นั้นเอง ผมคิดว่าใช่อะ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า